โอเคหรอก เออ ลูกเบิ่งจ้ะ เออ แม่น น้องจังไหนอ่ะ เออ น้อง
ตบประทายเด้อจ้ะพี่น้อง ตบประทาย
ค่ะ แม่อุไร ปัดคำ 100 บาท
ตบประทายอยู่บ้านศรีสะเกษค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง
50 บาท พ่อยัน มีศรี 50 บาท พ่อใหญ่บัน บ้านหนองโอง 40 บาทค่ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งประเพณีตบประทายเด้อพี่น้องจ๋า อยู่ท่าวังงัวค่ะ อยู่วัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยเนาะค่ะ เพิ่นมีประเพณีตบประทายค่ะมื้อนี้ หลังจากสงกรานต์แล้วเนาะค่ะ ตามประเพณีไทยเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังรอเวลาอยู่ค่ะ กำลังเตรียมการพวกอาหารการกินเนาะ ก็นิมนต์พระมาหลายรูปหลายวัดค่ะ นี่ทางนี้ก็คือแม่ครัวกำลังเตรียมอาหารเนาะค่ะ ไว้ฉันเพลค่ะ ให้พระได้ฉันเพลเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศประเพณีตบประทายนะคะ ที่ท่าวังงัวบ้านเปือยค่ะ ตอนนี้แม่ครัวกำลังเตรียมอาหารนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระสงฆ์นะคะ เตรียมรอทำพิธีอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีชาวบ้านนั่งรอนะคะ แล้วก็ทยอยกันมา ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆ เลย มาดูประเพณีตบประทายหลังจากสงกรานต์แล้วนะ ทางภาคอีสานก็จะมีประเพณีตบประทายค่ะ
อยู่หั่นล่ะก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าข้าวเดียวออกมา
อันนี้ชาวบ้านกำลังเดินทางมาถึงนะคะ
มาคนงามเป็นเงา ไม่หมดกับตัวได้มือนี่ไปเหยียบไม่หมด มีแนวเหยียบ
I am sorry ทางด้านพู้นก็เป็นแม่ครัวเด้อค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมอาหารการกินอยู่เนาะ แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ๋า ประเพณีตบประทายเด้อ ทางบ้านมีบ่น้อพี่น้อง
เจ้าคือว่ามาแต่งที่
อาหารที่จะเอาไป
เอาไปแล้วเหลือแต่แจ่ว
บ่
มันเป็นเหลือแต่แจ่ว
เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
โอ้ เอาไปแล้ว
ได้อีหยังมาละจ้า
มากินปลาก็ได้กับปลา
ก็ไปจุดธูปแล้วบ่ จักดอก ได้จักดอก พุ้นเพิ่นก็สิมีหลวงปู่หลวงตาให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าวังงัวเนาะพี่น้อง ชาวบ้านก็สิไปจุดธูปไหว้สักการะอยู่ทางด้านนู้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
หาเก้ามา ที่มา
ค่ะ
5 กับ 9
อีหยังล่ะ
จุดธูป
โอเค นึกว่าบอกหวย
เก้าก็ได้
ตัวสิไปเฮ็ดติ ไปเทื่อนี่ 5 กับ 9
เจ้าสิเอาบ่ เออ 5 กับ 9 นั่งยังสีนะไม่งอดเหยียบไม่งอดยังงอดน่ะปวด
ต่อจะใส่ล่ะอยู่บ้าน
ฝนมันตกมันก็มันสั้นทีดีอยู่เนี่ยบ่เห็นมัน มันโตหน่อย
โอ้น่าสงสารแมงงอดนะ
ตอนนี้ตัวมันเนาะแล้วก็มุนเองเนี่ย บ่ปานีเลย ไม่ได้ปานีปลาใสเลยนะนี่ ก็แล้วกันแต่พอนเอา
อุ๊ย <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้พามาชมบรรยากาศตบประทายตบประทายบ้านเฮาเด้อพี่น้องจ๋า
ห้ามปวดห้ามเจ็บห้ามปวด มาเอื่อยบานข่อยก็เดียวตัวนี้
มาชมบรรยากาศค่ะเดี๋ยวสิไปไหว้หลวงพ่อหลวงปู่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อีหยังบ่ มื้อนี้ฝนก็ตกลงมาสองเทื่อพุ่นเด้อพี่น้องจ้ะ ฝนตกลงมาเนาะค่ะ อุ้ยแม่ เออไม่ใช่เลียวค่ะ พูดผิดแล้วมั้งคะ อันนี้ YouTube ค่ะ
ตอนนี้ก็4 โมงครึ่งบ่ฟ้าวดอกเด้อ เดี๋ยวหลวงพ่ออำเภอมาเฮาก็จัง เอากับข้าวกับน้ำก็จังเข้าสู่พิธี ระหว่างเพิ่นสันเฮาก็จังเอาเก้าอี้มาเรียงเฮาก็จังผสมน้ำ
นี่ค่ะพี่น้องเป็นหม่
ไล่ไปวัดนั่นล่ะคู่ลูกก็จะอำเภอไป
องที่ชาวบ้านเพิ่น
หดแล้วก็เอาสายยางฉีดเลย
ให้ความเคารพสักการะบูชาเนาะค่ะ เป็นเจ้าพ่อขุนหลวงคำแหงค่ะ
เพิ่นพ่อแล้วบ่สายยางเตรียมไว้ยัง
เนี่ย
สูบขึ้นมาสะอาด
เจ้าพ่อขุนหลวง
เพื่อได้เลยนะ
คำแหงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
สุขภาพ
เป็นเครื่องสักการะบูชาเนาะค่ะพี่น้อง
เอาเข้าเอาน้ำเท่ากับเตรียมไว้เฮาก็จะทยอยเอาเข้ามา
นี่ชาวบ้านก็สิ
บ่ฟ้าวดอก
มา เคารพกราบไหว้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่แวะเข้ามาค่ะขอบคุณหลายๆ
ผู้ใดเอาน้ำมาได้มากก็มาถวายกันถึงพระก่อนเด้อ แต่ไปลงบัญชีก็ต้องอาจารย์เพิ่น
เอามาแม่เพลรถสิไปไส
ข่อยเอาน้ำมา
เครื่องก็เปิดบ่ได้แล้วครับแบตสิเบิดแล้วเหลือ10% เอาเครื่องผู้อื่นก็ได้เครื่องพยาบาลก็ได้
มันมีหยังมันคือควันคักแท้เนาะบัดนี้
เอาก็ควรตูดเนาะมันก็อยู่ที่เหนืออ้าวได้แล้วมา
เครื่องเอา เครื่องนี่เบิดสิทธิ์แล้ว บ่เปิดใส่แต่เช้าแล้วบ่ได้ชาร์จไป
เดี๋ยวยายนางก็สิไป ไหว้เจ้าพ่อขุนหลวงคำแหงนำเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ชาวบ้านก็สิมากราบไหว้ หม่องนี้ อันนี้เป็นต้นบกนะพี่น้อง ต้นใหญ่ใหญ่เด้ พุ้น ต้นบักใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นำค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับให้พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ทำไมอธิษฐานเยอะจังอ่ะ อธิษฐานเยอะจัง โอเค โอ้ จัด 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 เอา เอา เอา
โอ้ย ทุกอย่างแล้วอยากอายคนเด้อปูเด้อเนี่ย ค่ะ ทุกอย่าง
พาชมบรรยากาศนะคะ อุ๊ย พระสงฆ์เดินทางมาถึงแล้วค่ะ พระสงฆ์บางหมู่บ้านมีการนิมนต์พระสงฆ์หลายหมู่บ้านหลายรูปนะคะ อยากไปถ่ายครัวแต่ว่าบ่กล้า
ผู้ใดน้ำก็ไปบริจาคก็บริจาค
น้ำหยังบ่แม่น
น้ำถังใหญ่
หนู หนู หนู
น้ำถัง เดี๋ยวสิเอามาเขียนชื่อไปก่อน ย่านมันหลง
พาไปย่างไปหาพวก
เดี๋ยว ถ่าแป๊บนึง ถ่าแป๊บนึง สิไปเอาซอมาเขียนนี่
นี่ก็เป็นสถานที่อีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่ชาวบ้านเพิ่นสิมาเคารพกราบไหว้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ภาพมันสิมืดนิดนึงเนาะค่ะคันไลฟ์สดนี่จักเป็นหยังมืดเลย ตอนนี้ก็รอเฮ็ดพิธีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง รอเฮ็ดพิธีอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมรับฟังขอบคุณหลายๆตอนนี้มาเบิ่งบรรยากาศตบประทายค่ะพี่น้องอยู่ท่าวังงัวบ้านเปือยวัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยเนาะค่ะ
เขียนน้ำก่อน
เขียนน้ำ
เพราะยันคือผมมานั่งของคนเขา
อันนี้เขาบริจาคถังน้ำนะคะ แล้วก็น้ำด้วยนะคะก็เลยต้องเขียนชื่อเขียนแจ้ลงไปนะคะ
ไปทางพูนทีนี้ทางพูนคือภาษาอีสานที่วังก็สิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ผู้นำชุมชนและผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะคะ สวัสดีนะคะ
เมื่อกี้นี่ไป
ชื่อใดผู้ซอยหมู่6ค่ะ ผู้ซอยหมู่6เมียผู้ซอยค่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศแล้วค่ะตบประทายวัดท่าวังงัววัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยของเฮาเด้อค่ะ พี่น้องจ้านี่บรรยากาศมองนี่ก็ติดแม่น้ำมูลแล้วค่ะพี่น้องจ้าปุ่นแนมเห็นบ่น้อปุ่นแม่น้ำมูลหืมยังเกาะยังเกาะ
ปลาใหญ่บางอันเป็น
ปลาใหญ่นั่นนี่ปลาใหญ่หาย เอาไปแล้วเป็นหยังค่ะพูนเป็นแม่น้ำมูลค่ะฮัลโหลนี่บทปลาใหญ่อ่ะโอเคค่ะ
ปิ้งปลา
อ๋อมีปิ้งปลาอันนี้เฮ็ดให้
เพื่อจะเอาไปถวาย
ถวาย
โรงพยาบาล
หยังเกาะ
อยู่โรงพยาบาล
ใครล่ะอ๋อเจ้าท่านเจ้าอาวาสอ๋อจะเอาไปถวายท่านเจ้าอาวาสเด้อค่ะนี่อันนี้ปลาเพิ่นปิ้งเพิ่นย่างแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
นี่เขาปิ่งไปใส่ผัก
ตายแล้วมั้ง
มันจะงามเดี๋ยวนี้นี่มันขาดถุงมันบ่งาม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้บรรยากาศแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะพี่น้องอย่าถืออย่าสาเด้อค่ะนี่มีเสียงเว้าเสียงไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ YouTube ค่ะ YouTube นะคะ YouTube ไม่ใช่เรียวค่ะ
อันนี้คือได้เงินละจ้างมาล่ำมาให้เป็นอาหาร
โอ้โห
อันนี้คือเนา
ค่ะ มาหม่อง
อันนี้คือโรงครัว
อันนี้คือแม่ครัวนะคะ สวัสดีค่ะคุณเติม
ค่ะ อันนี้คือโรงครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ครัวประจำหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ทางโน้นก็เช่นกันนะคะ
ดูเส้นบักหุ่งสิคะ
โอ้ เบิ่งบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
จ้า จ้า
มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง
ถ่ายแล้วก็ไม่เบิ่งแน่
เข้าไปดูสิคะ ช่องยูทูบนี่ถ่ายทอดสดค่ะ ถ่ายทอดสดเนาะ
ปลาแก้วค่ะ หมกปลาแก้ว
โอ้ หมกปลาแก้วเด้อพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ อันนี้แม่นหยัง บักม่วง
อันนี้มะม่วง
โอ้ สิยำบ่คะ
มะม่วงสิยำ
โอ้ ในทุ่งสิยำบักม่วงพี่น้อง แฮงอากาศร้อนๆ ฝนก็ตกลงมานำ โอ้ แม่นเข้ากันดีคักหลาย
แม่แดง เจ้าบ่แดง แดง หมกปลา เจ้าบ่นี่
หมกปลากับตำบักหุ่งค่ะ แซ่บบ่คะ
แซ่บ
บุญ มีแต่แม่ครัวพ่อครัวเด้อพี่น้อง
อาหารป่า วันนี้มากินข้าวป่า
มากินข้าวป่าค่ะพี่น้องจ๋า ผลบรรยากาศพ่อครัวแม่ครัวค่ะพี่น้อง แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะ ไปตึกแหตึกปลามาหม่อง
เมื่อกี้นี่ก็ที่ผมเว้าไปเรื่อง
เอากิน กิน แซ่บบ่
ต้นไม้ล้ม
แซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง
ล้มทับทาง
บ้านๆ อีสานนะ
ระหว่างเส้นทางบ้านเมาบ้านเปือย พี่น้องบ้านเปือยเฮาก็คือสิรู้จัก
นี่ผักบุ้งค่ะพี่น้อง
ของแม่ดอก
เดี๋ยวกินกับตำบักหุ่งค่ะ ไหปลาร้า ถังปลาร้า อุ้ย เป็นตาแซ่บค่ะ คุณคนตำ ตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นิ่มนิ่มนิ่ม คุณแม่ครัวค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งคุณปลาร้า โอ้ ถังบักใหญ่พี่น้อง
ครับ ให้มันทันเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใหญ่เพิ่นก็โทรมาชื่นชมว่าเฮา
เพิ่นเด้
เป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นผู้สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างบ้านสร้างเมือง เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็ต้องให้มันไว
เป็น
ก็เลยไปเคลียร์ทาง เพิ่นว่าถามว่ามีผู้ได้รับอุบัติเหตุบ่ว่าซั่น
ระดับโลกประเทศไทย
บ่มี
โอ้ โอ้ โอเค
โทรมาชื่นชมนะครับ
เข้ามา เข้ามา
แต่ว่าภาพกิจกรรมต่างๆ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นในบ้าน เฮ็ดขึ้นในหมู่บ้านเฮา ถ้าเห็นว่าผู้ซอยหรือว่าผู้หยังไปถ่ายรูป
หม่องตำบักหุ่งกับหม่องโรงครัวแม่ครัวค่ะพี่น้อง
เพราะว่าทุกมื้อนี้มันส่งรายงาน ส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ครับ ส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ให้พี่น้อง เฮาบ่ฮู้แต่ว่า เฮาฮู้แต่ว่าบ้านเปือยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าถ้าลูกหลานได้ลงเฟซลงไลน์ไป ทั่วโลกเพิ่นก็ฮู้ ฮู้หยัง เพราะว่าเทคโนโลยีของเฮามันเจริญก้าวหน้าไป ลงเฟซลงไลน์ให้ ก็ถือว่า
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ชุมชน
บักไฟหวานหวานพี่น้องจ๋า
ชุมชนบ้านของ
หวานตาหยี อีหยังเนี่ย บักม่วง โอ้โห บักม่วงหน่วยบักใหญ่พี่น้อง
บุญแต่ละเดือน
ฝากให้ทายบ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สิกินเบิดบ่เนาะ อีกปีหนึ่งสิกินเบิดบ่เนาะพี่น้อง กินเป็นปีบ่ได้หน่วยหนึ่งบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
บ่อำนวยความสะดวกบางครั้ง
มีอีหยังแน่นี่ ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย
แต่ละบุคคล
ปิ้งปลาจ้ะ
เขาก็บ่ได้มาร่วมกิจกรรมนำกัน
เป็นตาแซ่บเนาะ คุณกระติบข้าวเหนียวกับกระติบบักใหญ่
บางครั้งเขาก็ได้ร่วมกิจกรรมนำกัน ครับ ผู้ยากผู้ง่าย
โอ้ มาทำ
ผู้ยากผู้ง่ายก็บ่ได้ว่ากันครับ
มาเพ มาเพ
ผู้ง่ายก็มา ผู้ยากก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ผู้ยากก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ผู้ง่ายเฮาก็
โตไปอยู่ไสคะหนึ่ง
กัน
ฮะ
ถือว่าเป็นประเพณี
เอ้า ผู้หนึ่งเพิ่นว่าอยู่อุบล
เพื่อลูกเพื่อหลาน
อุบลแล้วก็ลงกรุงเทพฯ
ประเพณีวัฒนธรรมแต่ละอย่างมันก็สิเลือนหายไปเรื่อยๆ หายไป ก็เพียงแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมซื่อๆ แต่ว่าถ้าเฮาบ่สืบทอดไว้
ตัวให้เฮาติ
เพื่อลูกเพื่อหลาน
เอามาได้ใส่ เอามาได้ใส่
ลูกหลานมันก็
โอ้ บักม่วงหยังล่ะ
มหาชนก
ช่วงนั้น โอ้ย
โอ้ มหาชนก พี่น้องจ๋า บักม่วงมหาชนก
ลูกหลานมันก็ได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้แยง
ให้อีกบ่คือจัง
สืบทอด
โอ้ ขอบคุณมากๆ เลย มิตรภาพเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ครับ
มาทำแม่พี่ปู
เอาต้องเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เพิ่นจังว่าทำดีไว้เพื่อ
ฝากไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนใจ เพิ่นสิเอาบักม่วงคืนค่ะ
รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น
อันนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ค่ะ ฮัลโหล เทส ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านหันมาทางหน้ากล้องหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ น่ะ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ อันนี้ภรรยาผู้ใหญ่ อดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ร่วมกิจกรรม
ขอบคุณค่ะ
ของเฮา บ้านเฮาเอิ้นว่า มื้อเนา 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 บ่ข่อยก็เจ้า บ่เจ้าก็ข่อยเนาละมื้อนี้ เพิ่นเอิ้นว่ามื้อเนา หรือว่ามื้อตกประทาย บางหมู่บ้านเพิ่นก็ตกอยู่วัด บางหมู่บ้านเพิ่นก็มีกิจกรรม อยู่นำป่า อยู่นำภู อยู่นำเขา แล้วแต่
ขอโทษ ขอโทษ
ท้องถิ่น แล้วแต่อำนวย
ยับ ยับ
แต่ละหมู่บ้าน แต่ละชุมชน ที่เฮาเคยเฮ็ด เคยทำมา
เจ้าขึ้นไปทางหน้าพุ้นที่ใบ
สำหรับชุมชนบ้านเปือย เพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่นี่ ก็คือท่าวังงัว แต่ก่อนนั่นเพิ่นเฮ็ดอยู่พู้น ตรงข้าม
พระกำลังสิฉันภัตตาหารเพลเนาะค่ะพี่น้อง
วัง
ฮ้อนคักพี่น้องจ๋า
วังค้อ วังใน
เหงื่อไหลไคลย้อย
ทางฝั่งบ้านเปือยเอิ้นว่าวังค้อ ทางฝั่งบ้านโนนสังเอิ้นว่าหินโยด สิมีหินอันหนึ่งโผล่อยู่ ก็อยู่หั่นล่ะคือเก่าครับ ที่นี่เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป เพิ่นทดน้ำขึ้น มีฝาย
เออ เอา
มีฝายกั้นน้ำเกิดขึ้น ก็เลยเปลี่ยนแปลงมา
ลืมเปิดให้เพิ่น ว่าสิเปิดได้บ่ เปิดยากยาก
มาวังงัว
มันเปิดยากยาก
ฝายวังบ้านค้อเพิ่นเอิ้น
เอาเบิ่งเบิ่ง
ฝั่งบ้านโนนสังเพิ่นเอิ้นหินโพ หินโยด อิหยังของเพิ่นนะครับ ตรงนั้นมันเป็นวัง เวลาน้ำไหลมาเดือน น้ำหลากมาเดือน 11 เดือน 10 เดือน 11 มันตกในวัง มันก็
มันเปิด
ปั่นทรายขึ้นไปกองจะโกอยู่
เออ นั่นออกได้
ตัวนี้วังบักงัว วังงัวตรงข้ามกันกับฝั่งบ้านหนองโอง บ้านหนองโองเพิ่นก็ตกอยู่นี่ล่ะ อยู่ในป่านี่ หนองปลาคาเพิ่นเอิ้น สำหรับวังงัวเฮาตั้งแต่กี้ ถ้าบ่ทดน้ำขึ้น เฮาสิเห็นหาดทรายอยู่ฝั่งบ้านหนองโอง อยู่ฝั่งบ้านหนองโองครับ คู่มื้อนี้มันเปลี่ยนแปลงไปครับ มันเปลี่ยนแปลงไป เฮาก็เฮ็ดตามความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าก็บ่ถิ่มประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานเฮา เพิ่นว่าคนอีสานนี่มีดีอยู่หลายอย่าง อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงศ์พันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิลาสาดเสื้อหนีไปย้อนเป็นดี คนอีสานนี่ให้ฮักสมัครสมานสามัคคีกันไว้ คือปั้นข้าวเหนียวดอกเด้อหมู่ อาสิเทแตกมาก คือดังน้ำถืกข้าวเหนียว นี่ครับคือสุภาษิตโบราณเพิ่นกล่าวไว้ คนอีสานเฮามันสิไปไสก็ซ่าง กลมเกลียวกัน มันสิทำบุญอยู่บ้านเจ้าของเมื่อบอกบุญไปทั้งลูกหลานทำงานต่างจังหวัด ก็มาตุ้มมาโฮมกันคือเก่าครับ เพิ่นจึงเปรียบไว้ว่าคนอีสานให้ฮักกันคือปั้นข้าวเหนียว อาสิเทแตกมากคือดังน้ำถืกข้าวเหนียว มื้อนี้เฮาก็มาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรม ที่พ่อแม่เฮาเคยเฮ็ดมา ลูกหลานก็จึงได้ทำต่อ ทำต่อโดยเจตจำนงของผู้ที่เคยทำมาหากินอยู่แถวๆ นี้ เพิ่นว่าเคลื่อนย้ายมาที่ซะ วังมันของมันไปไกลนะครับ น้ำมันก็เป็นที่
โอ้ย บ่
เฮาเพิ่งพาอาศัย ครับ ก็เลยย้ายมานี่ แต่เฮาก็บ่ได้ลืมถิ่ม ก็คือวังน้ำค้อ เฮาก็เอิ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลคือเก่า ที่พ่อแม่ผู้เฒ่าเฮาได้ทำมาหากินอยู่ในลำน้ำมูล อยู่ในลำน้ำมูลของเฮา ก็จึงเอิ้นเชิญเพิ่นมา ให้เพิ่นมารับส่วนบุญส่วนกุศล กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาตกประทาย ได้มาทำบุญในมื้อนี้
ต้องไปเปิดฝาปิ่นโต หลวงพ่อที่ใส่แว่นตาเนี่ย มันเปิดบ่ออก มันดูด มันดูด
ครับ ครับ เวลาสมควร
มันเปิดแล้ว มันเปิดบ่ได้
10 โมง หรือว่า 4 โมง 50 นาที ครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านเข้าสู่วิธีการทางพระพุทธศาสนา ตอนนี้ก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอ ก็คือพระครูโสภิตสารธรรม
ฝามันสิดูด
ซึ่งมาเป็นประธานสงฆ์ในมื้อนี้ครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าสู่ศาสนวิธี ก็คือการ
คันมัน
ไหว้พระรับศีล แล้วก็ถวายภัตตาหาร
ดูดบ่ออก
ถวายภัตตาหารกับพระคุณเจ้ารับประทานอาหาร ฉันภัตตาหารแล้ว พี่น้องเฮาก็ต้องร่วมรับประทานอาหารนำกันครับ
ซื้อรุ่นใหม่แล้ว
เอามาพี้ติล่ะ
เอามาพี้ มาสิ
เอามานี่
เปิดบ่ได้พี่โต มันดูด
สิกินบ่ได้
สิบ่ได้กิน
เอารุ่นใหม่นี่เด้อ เอาง่ายๆ ก็ดีบาด
เปิดหน้าเพิ่นเปิดนี่
ได้ ลักกินบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวน้ำแกงสิกระเด็น
มันหยังอะอยู่ในหั่น เอามีดน่ะมากีบขึ้น เอามีดกีบขึ้น
มันเป็นอิหยังล่ะจังหูคักนี่
มันหนีบ อุ๊ย เอาซ้อน อีหยังล่ะติ
ของหวาน
ซื้อแนวใหม่มาใส่ มันยังว่า คันบ่ได้ก็สิปงไว้ซะตัว
อ่ะ เฮาใกล้เวลาแล้วเด้อ มาเด้อ ทั้งไอ้แม่ครัว ทั้งพ่อครัว ทั้งคนเด้อ มา มาไหว้พระรับศีลซะก่อนเร็วๆ เบรกซะก่อน เบรกซะก่อน
ไปใส่ล่ะ
ก็มารวมกันหลายๆ มา สันมา มานี่ มา มา สันมา ตั้มมา
ไปบัดนี้ เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่น โอ้ย ผู้ชายเพิ่นเอาไป
มา แผ่นเลย
มันเป็นยายแปรนี่
เออ
แม่แปร แม่แปร เอาให้พ่อใหญ่พลไปถวายเพิ่นเนี่ย
ผู้นำพร้อมแล้ว
นี่แม่พ่อใหญ่พล
บอก
โจรมา คุณโสภามา พ่อสมบูรณ์เด้อ พ่อสมบูรณ์ มาทางพี้เด้อ ประกอบมา จ้ำเลยจะมาพี้
เอาไปทางใดเนาะ เอาไปทางใดเนาะ
มา เอาแรงเข้ามา สุทัศน์ มาพี่ สุทัศน์มา โอ้ เข้า โอ้ ผักผิด อันนี้ มา พองานมา มาเร็ว พ่อสมบูรณ์มา มาไหว้พระรับศีลพร้อมกันกับพยาบาลทั้งพี่มา ยายอุ้ยมา
เลขาสั่ง โอ้ยา 15 เด้อ
ก่อนที่จะพูดมาที่นั่ง